เข้าป่าต่อจ้ะเข้าป่าต่อจ้าพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้ได้มือกล้องมานำจ้า <laughs> ได้มือกล้องมานำสิพาให้พาเก็บเห็ดม่วนๆเนาะจ้ามื้อนี้ให้ให้มือกล้องจัดการ ให้มือกล้องจัดการถือกล้องให้ต่อมื้อนี้จ้า ไปพี่น้องไป ต้อยพาเก็บเห็ดม่วนๆเนาะมื้อนี้เนาะได้มือกล้องแล้วจ้า พี่น้องจ้าเบิ่งแน่เต็มเลยจ้าเบิ่งแน่หลายคัก อุ้ย เบิ่งแน่หลายคักแท้ อืม ว้ายหลายแท้ ยาวเลยเนาะม่วนๆเลยพี่น้องเอ๋ย อากาศเย็นอากาศเย็นแล้ว เก็บสองมือโอ้ยพี่แม่หลายคักโอ้ยเอสกิ้งดูเสีย นี่นะจ้ะพี่น้องหลายคักแท้ ดูการ เสียไหมแม่ อือ อุ้ยขาด อุ้ยหลายแท้พี่น้องจ๋าเบิ่งแน่เต็มเลย อุ้ยที่รัก แม่ยกเข้ามายกเสียอินเตอร์เดน โอ้ก็คูณว่ะ <laughs> Du vill plocka. Du vill plocka, vet du till måste. Jag kan plocka sen. โอ้ยไป โอ้ยเต็มเลยแม่หลายอะแขะ
<laughs>
Jag har bin.
Det er Christer.
เจียที่รัก เอสกิ้ง โอ้ย Du kan stå min man. Om du inte står men det ser inte bra.
Ska han komma plocka svamp också eller?
Ja, kanske. Jag vet faktiskt inte.
อู้หลายแท้
Titta en meter längre fram då, älskling, så jättestora fina.
โอ้ยกเสีย อุ้ย เบิ่งเด้อจ้า เบิ่งน้ำกัน
Men de var svåra att se.
ฮะ
Det var svårt att se.
เวมสบูส
Och se.
อู้ได้แท้ที่รักแม่เต็มเลยเฮียดูดูกูเฮหลายคักแท้โอ้โอ้โอ้สะอื้นสะออนเสียเต็มเลยมีแต่ดอกใหญ่ๆอู้หลายแท้เบิดคำสิเว้ามันมันหลายมันงาม <laughs> ดูบินโฟกัสเอ้าดูคนละเด่นเฮเออเนี่ยดูพ่อกาดูก็โอ้ยหลายคักแท้จ้าให้ถือกล้องให้กับมือซาวใส่เห็ดดาวดาวอยู่ผัวก็ได้ บอกว่ามื้อนี้บ่ต้องเก็บ ให้มาถือกล้องซื่อๆ <laughs> ให้เพิ่นก็อยากเก็บนำมื้อนี้แหมตะนายแท้เห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเต็มอยู่เบิ่งนะจ้า
Det är ju svårt att låta bli och vilja plocka när det heter mycket.
ไปจ้าพี่น้อง ไปย่างเก็บเห็ดน้ำต่อมืดอีกแล้วมาได้มาอู้พุ่นพุ่นพุ่นเต็มอยู่พุ่นที่รัก
Mm. Ja, men du är stopp nu, älskling.
พอกนู เดี๋ยว เดี๋ยวแห่อกโซอู้ เต็มเลยจ้าพี่น้องจ้ามันน้ำสายทานแม่เป็นอย่างนั้นน่ะโอ้โหเต็มเลยดูเสียเบิ้งเบิ้งได้จ้าแมนบัดมินลินเลยโอ้ยมาเนี่ยเบิดคำสีเว้าเลยพี่น้องเต็มไปเบิดเลยมันบ่เป็นใบไม้ดิจ้าเนี่ยมีแต่เห็ดทั้งนั้นดิเนี่ยว่าเป็นใบไม้เด้เต็มไปเบิดเลยให้แฟนมาถือกล้องให้พะนะเขาเลยบ่ถือให้เลยเขาเก็บเห็ด
Ja, ja.
<laughs> นี่จ้ะ เอาบ่ถือก็บ่ถือบ่ถือต่อต่อถือเองก็ได้เนาะ คุณน่ะเพิ่นเพิ่นจะเก็บหลายไหม บ่ถือเห็ดต่อต่อถือเองก็ได้ จั่งใดจังอยากเก็บเห็ดน้ำเมีย โอ้ยบ่ใหญ่เอ้ย เอ้ยเห็ดจังไดมาหลายอะแท้ หลายคักจ้ะเต็มอยู่พี่น้อง นี่แต่ดอกใหญ่ๆ เป็นเส้นเป็นสายสะอื้นสะออนเลยบัดเนี่ย เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่จ้ะเห็ดทั้งนั้นดิเนี่ย เห็ดเต็มไปเบิดเลย <laughs> เบิ่งเพิ่นหอบมาอ่ะ ไปใส่น้ำเพิ่นเบิ่งแหน่จ้ะข้าวเดียวเก็บข้าวเดียวได้สิได้ เครื่องถังแล้ว
Men vad i all världen då?
โอ้ย <laughs> เต็มเลย เพิ่นออนซอนอยู่ผู้เดียวทางพุ่น Plocka mycket älskling. Vi ska säga och sen lansa säga.
Ja, det var mycket. Ja.
มื้อนี้เอามาถังเดียวนึงแหมจ้ะพี่น้อง เอามาถังเดียวเต็มแล้วเสียจังไดถุงก็บ่มีในรถ
Pengar, pengar, pengar.
โอ้ เบิ่งแหน่จ้ะเต็มเลยจ้ะพี่น้องที่แหม่ มีแต่เห็ดทั้งนั้นเลย
Thailand, here we come.
<laughs> ว่าวิธีเด่น
Thailand, här kommer vi snart.
อ๋อ Ska åka till Thailand snart.
Jo. Till jul.
เออ หาเงินหาเงินไป เยี่ยมญาติ เมืองไทยก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ปีใหม่ คริสต์มาสนี่ก็ไปบ้านแล้วจ้า ไปเยี่ยมยาย ไปเยี่ยมยายกับอ้าย ที่บ้านเมืองไทยจ้า
Så här ska det alltid vara med trattkantareller.
เออว่า
Stora och fina så jag ser dem.
นี่ เบิ่งได้เป็นหอบมาใส่ <laughs> เต็มเลย
I värsta fall får vi gå till bil och hälla ur hinken och så får vi hämta en till.
ฮะ
Alltså om vi plockar full hinken alldeles för fort nu, älskling,
เออ
så får vi gå till bilen, hälla ut svampen i bagagen och så
<laughs>
fortsätta.
Ha inte อุ้ย ha en ha påse.
Ja,
Ha en påse.
jag vet, jag skojar bara med dig, älskling. Men jag fortsätter.
Hämta påse i bilen först. เบิ่งนะจ้าเต็มเลยเห็ดไหมคุณ ที่ไหนมาหลายคักแท้
Oj.
Hämta påse.
Älskling.
Innan inte åka, inte gå långt ifrån.
Nej då, vi går inte långt.
คราวเดียวใกล้เต็มถังเลยจ้ะเบิ่งแน่แป๊บเดียว ไปย่างต่อ เดินต่อเดินต่อจ้า หลายเป็นตะนาย มีแต่ดอกใหญ่ๆเหยาเอาเหยาเอาเลย เก็บมันมัน เห็ดอันนี้แหมเก็บมันเก็บมวน
Älskling,
ฮะ
är den igång eller?
ฮะ What?
Här. Är den igång, sa jag.
ไหน
Nej.
Jag vet inte.
Nej, inte jag heller.
เอ้าดูคันคนละดูโทษคนละนี่ไงดูคันโกดูคันคนละพอเห็นเหลืองจ้ะโอ้เอาเอาส่วนรวมเอาอยากเถอะเนาะอยาก
Kantareller är mina, älskling.
โอเคแฮะอ่ะ
<laughs>
คุณ
Och där är det.
เดี๋ยวอื ม
De var fina de ju.
เฮ้ยเต็มอยู่นี่เห็ดทัดเห็ดเห็ดเห็ดดำเอ้าทอหิ้งทินไหม
Ja.
นี่จ้า
På väg.
เต็มอยู่จ้ะพี่น้องมาได้สูบอากาศเดินเอาอากาศโอ้มันก็มีความสุขมีความสุขหลาย
Titta där då, älskling.
Jag vet, jag ser.
Jaha.
Den är baksidan di ditt bak också, det är mycket.
Vart då?
Mm, den också.
<clears throat> Ja, ja.
โอ้ยขายาวๆ
Jaha.
เอ้าเพิ่นจะเก็บต่อสิเป็นมือกล้องให้เพิ่นเองอ่าเร็วๆเอลกิ้ง
Ja, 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 ja.
อืม <laughs> ไปบอกอย่าเก็บเนาะเนี่ยเนี่ยสิเก็บเพิ่นว่าเพิ่นมาปล่อยกล้องให้เมียเลยแหม
Det blir mycket städning hemma då.
ฮะ
Det blir mycket städning hemma.
Det spelar ingen roll. Det är inte svårt.
Nej.
เนี่ยคันเพิ่นตัดไม้จั่งซี้ล่ะจ้ะมันสิมันมันสิเน่า มันสิขึ้นหลาย จริงๆอะมันก็เป็นจุดเก่าของมันแหละ ยิ่งเพิ่นตัดไม้จั่งซี้เพิ่นก็แฮ่งงามไปอีก ตัดไม้เน่าใส่ หญ้ามัน โอ้เบิ่งแหน่จ้ะ งามคักแท้ ขาเหลืองอุ้ยหุยอยู่
Mm.
Det är cool plocka.
Ja.
<laughs> สองมือสองมือทูปิงหน้า <laughs> ผู้ว่าสบไหม ทดทดลองเฮ็ดคือเมียทดลองเฮ็ดคือเมียสองมือสองมือยาวยาว <laughs> เอ้ยได้ใจ <laughs> ย้านแต่เราบ่ชวนเข้าป่าเดะเพิ่น
Så. De var ju nästan osynliga de. Jag tror rådjur har varit här åt det. Om du tittar där.
อ๋อ Rådjur.
Ja, det kan det ju också vara, men...
เอ้า hämta med mig. โอ้ย ดอกขาด โอ้ย นี่นะจ๊ะ นั่นจ้ะทางพี่แหมเต็มเลย Jag tycker att är du står det ska se fin bilden.
Ja, men om jag står upp så tittar jag rakt ner på dig, jag vet du, för jag är lite längre i benen.
อือ อืออือ
Älskling, är du lycklig?
Ja. <laughs> มีความสุขบ่ปะนะมีความสุขแล้วเนาะไผสิบ่มีความสุขได้มาเก็บเห็ดได้มาสิ่งที่ตัวเองชอบเนาะพี่น้องเนาะคนเรามันก็มีความสุขนะกับโอ้ดอกสวยดอกงาม
Happy wife, happy life.
Vad betyder den?
Happy wife, happy life betyder lycklig fru, bra liv.
Ja.
Ett lyckligt liv.
Lycklig man också, ja. <laughs> Jag plockar sen.
Ja. <laughs> Ja, men det är svårt att låta bli dem.
<laughs>
Du glömde där bara för det.
Nej, inte glöm. Jag har det är mycket stora. <laughs> มันจับกล้องอยู่ปานไหนมือจะให้มาซาวจะเห็ดจะมาเอาเห็ดฉัน <laughs> มันยากที่ฉันสิทำใจเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นสิทำทำใจยากอะ ฟ้าฟ้ามามวนพี่น้องฟ้าพี่น้องมามวนนำเพิ่นน่ะจะเห็ด ยึกยึกยักยักสิไปทางไหนดีมันหลาย มันหลายเลย มันหลายเลยบ่ฮู้ว่าสิไปทางไหนดีมันหลายคัก Jag ska dit.
Ja.
Du kan äh, stoppa lite först. Eller så som du vill.
Ja. Det var snällt, älskling, att jag fick göra som jag ville.
ฮะ
<laughs>
<laughs>